หลังจากที่พระสมชายได้เดินตามเจ้าลิงลมไปจนถึงหน้าถ้ำ หลังจากนั้นจึงตัดสินใจเดินเข้าไปสำรวจภายในถ้ำเพื่อที่จะได้ ใช้พักปักกลดในคืนนี้หลังจากเข้าไปสำรวจได้ไม่นานนัก ก็พบว่าภายในถ้ำมีห้องโถงใหญ่และสะอาดเหมือนว่ามีคนมาทำความสะอาดอยู่เป็นประจำไม่มีแม้แต่ค้างคาว แม้แต่ตัวเดียวซึ่งเหมาะที่จะใช้พักปักกลดในคืนนี้ และยังพบอีกว่ายังมีทางเข้าไปในถ้ำอีกหลายทางมันอยู่ลึกมากและขณะนั้นเป็นเวลาเย็นแล้วพระ สมชายไม่ได้เตรียมเทียนไขมาด้วยดังนั้นจึงไม่อยากเข้าไปลึกกว่านี้ หลังจากตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าจะใช้ถ้ำนี้เป็นที่พักในคืนนี้ จึงได้เดินย้อนกลับไปเอาบริขารที่วางไว้หลังจากที่จัดแจง บริขารและทำการปักกลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงได้ออกเดินสำรวจ หาแหล่งน้ำต่อมาก็ได้เจอลำธารเล็กๆแห่งหนึ่ง ดูใสสะอาด และน่าจะเพียงพอในการเอามาฉันเอามาใช้สำหรับสรงน้ำในคืนนี้ หลังจากทำภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้ว พระสมชายก็ได้ทำการสวดมนต์ภาวนา ต่อไปตามปกติจนผ่านมาเข้าสู่วันที่สามในช่วงเวลาดึก ของวันที่สามในขณะที่พระสมชายกำลังทำการนั่งสมาธิภาวนาอยู่นั้น ก็ได้มีงูยักษ์ขนาดใหญ่เลื้อยเข้าออกจากรูแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่พระสมชายปักกลดอยู่นั้น แล้วจู่ๆ เจ้างูยักษ์ตัวนั้นก็ได้ทำการเลื้อยเข้ามาใกล้ๆกับพระสมชาย แล้วทำการเข้ารัดตัวเพื่อที่จะกินเป็นอาหาร และทันใดนั้น พระสมชายก็รู้สึกตัวเนื่องจากเกิดความเจ็บปวดจากเจ้างูยักษ์ รัดตัวเอาไว้นั้นจึงได้ลืมตาขึ้นจึงพบว่าขณะนี้ตัวเอง อยู่ในปากของพระยามัจจุราชแล้วคงต้องถึงคราวตายแน่วันนี้ แต่เนื่องจากได้ตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าจะให้ชีวิตนี้ถวายเป็นพุทธบูชา จึงเกิดกำลังใจฮึกเหิมขึ้นและไม่ได้มีความหวาดกลัวในความตายเลย แม้แต่นิดเดียวหลังจากนั้นพระสมชายอธิษฐานจิตในใจขึ้นว่า หากแม้นะว่าเรากับงูยักษ์ตัวนี้เคยมีเวรกรรมต่อกัน มาก่อนก็จงเอาชีวิตเราไปเถิดเราจะไม่อาฆาตแค้นพยาบาทท่านเลย สิ้นคำอธิษฐานของพระสมชายงูยักษ์นั้นกลับรัดตัวของพระสมชาย แน่นเรื่อยๆพระสมชายเห็นดังนั้นจึงรีบตั้งสติรวบรวมลมหายใจ ภาวนาพุทโธแบบรัวๆจนกระทั่งจิตเข้าสู่ความสงบรวมลงไป จนกระทั่งรุ่งเช้าก็ได้คลายออกจากสมาธิจึงลืมตาขึ้นดู พร้อมกับพูดขึ้นว่าอ้าวเรายังไม่ตายหรอกหรือสงสัยเราคงไม่มีเวรกรรมต่อกันพระ สมชายพึมพำเบาๆกับตัวเองจากนั้นพระสมชายก็ได้เดินไป ล้างหน้าและสรงน้ำที่ลำธารและหลังจากสรงน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงได้ทำการเดินจงกรมภาวนาต่อไปเนื่องจากว่าเป็นถ้ำอยู่กลางป่า จึงไม่มีบ้านของชาวบ้านให้ได้บิณฑบาตจึงตั้งใจที่จะอดข้าว เพื่อทำความเพียรเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นอีกในคืนที่สี่ในขณะที่พระสมชายกำลังนั่งทำสมาธิ ภาวนาอยู่นั้นก็ได้มีชายกลางวัยผู้หนึ่งเดินมาพร้อม ภรรยาและลูกสาวทั้งหมดแต่งตัวด้วยเครื่องประดับอันวิจิตรงดงาม ดูเหมือนเจ้าเมืองสมัยโบราณยังไงอย่างนั้นเมื่อพระสมชาย ได้เห็นชายกลางวัยพร้อมครอบครัวจึงมองดูเฉยๆแต่ไม่ได้พูดอะไรออกไป สักพักหนึ่งชายวัยกลางคนจึงได้พาเมียและลูกสาวเดินเข้ามาใกล้ๆกับพระสมชายแล้วนั่งคุกเข่าประนมมือขึ้นพร้อมกับพูดขึ้นว่า ข้าพเจ้าเป็นพญานาคที่รักษาสมบัติโบราณในถ้ำนี้ด้วยเกรงว่าพระคุณเจ้าจะมาเอาสมบัติจึงลองใจพระคุณเจ้าว่าจะแน่วแน่จริงหรือไม่จึงได้ทำการทดสอบไปเมื่อวานนี้ดังนั้นวันนี้ข้าพเจ้าจึงได้พาเมียและลูกสาวมากราบขอขมากับพระคุณเจ้าที่ได้ล่วงเกินเอาไว้ขอพระคุณเจ้าจงอย่าได้ถือโกรธจงงดโทษแก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิดเมื่อพระสมชายได้ยินดังนั้นจึงพูดขึ้นว่าเออเออเออไม่เป็นไรดอกคราวหลังอย่าทำแบบนี้อีกก็แล้วกันเพราะมันจะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวโยมไปเราให้อภัยก็ แล้วกันหลังจากสนทนาธรรมกันได้สักพักชายวัยกลางคน จึงได้พูดขึ้นว่าในถ้ำแห่งนี้มีทรัพย์สมบัติตั้งแต่สมัยโบราณ ซุกซ่อนอยู่และยังมีธาตุกายสิทธิ์หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า เหล็กไหลนั่นเองหากพระคุณเจ้าปรารถนาที่จะได้ข้าพเจ้า จะพาท่านไปเอานอกจากนั้นยังมีพระพุทธรูปทองคำซุกซ่อนเอาไว้ อีกมากมายข้าพเจ้าขอถวายให้พระคุณเจ้าเมื่อชายวัยกลางคนพูดจบลง พระสมชายจึงพูดขึ้นว่าเราไม่เอาหรอกเราไม่อยากได้เรามาที่นี่ ก็เพียงเพื่อแสวงหาสัจธรรมความจริงแต่ในเมื่อโยมเอ่ยปากมาแล้ว อาตมาก็ขอไปชมหน่อยก็แล้วกันแต่อาตมาจะไปดูเฉยๆไม่เอาหรอก โยมนำทางอาตมาไปเลยและหลังจากที่ชายวัยกลางคนได้เดินนำทางพระสมชาย เข้าไปที่หลังถ้ำซึ่งมีหินงอกหินย้อยย้อยลงมาปิดบังทางเข้าเอาไว้ ซึ่งหากดูเผินๆก็จะไม่รู้ว่ามีโพรงถ้ำที่กว้างใหญ่ สามารถจุคนเข้าของได้เป็นจำนวนมากหลังจากเดินสำรวจภายในห้องโถงของถ้ำ พระสมชายก็ได้พบกับทรัพย์สมบัติมากมายที่ซุกซ่อนอยู่ตามที่ ชายวัยกลางคนพูดจริงๆแต่พระสมชายก็ไม่ได้มีความรู้สึก ต้องการอยากได้สิ่งใดจึงเดินชมความงามภายในถ้ำซึ่งมีความวิจิตร พิสดารตระการตาดั่งสวงสวรรค์มีหินงอกหินย้อยธาตุกายสิทธิ์คือเหล็กไหลอยู่ในผนังถ้ำเป็นปุ่มๆมากมายและยังมี หินหยกเขี้ยวหนุมานแก้วโป่งขามเมื่อเดินชมจนพอใจแล้ว พระสมชายจึงได้เดินออกมายังปากถ้ำพร้อมกับชายวัยกลางคน และลูกเมียก็ได้ขอตัวลากลับไปก่อนที่ชายวัยกลางคน จะเดินจากไปก็ได้พูดกับพระสมชายว่าพระคุณเจ้าระวังตัวหน่อย นะขอรับเพราะที่นี่ไม่ได้มีแค่ครอบครัวของกระผมครอบครัวเดียว แต่ยังมีนาคอีกเผ่าหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ที่ลำธารใกล้ๆที่พระคุณเจ้า ไปสรงน้ำนั่นเองเมื่อพูดจบชายวัยกลางคนจึงได้เดินจากไป หายเข้าไปยังหลังถ้ำพระสมชายก็ไม่ได้สนใจอะไรและเดินกลับมา ทำภารกิจส่วนตัวและทำการเดินจงกรมภาวนาต่อไปกระทั่ง เป็นเวลาดึกสงัดจู่ๆได้มีลมพายุพัดมาอย่างรุนแรงพร้อมกับเสียง ดังซู่ซ่าอยู่กับพื้นลักษณะเหมือนกับงูเลื้อยแต่นี่เสียงดังกว่า และน่าจะใหญ่กว่ายังไม่ทันที่พระสมชายจะได้ทำอะไร จู่ๆก็ได้ปรากฏงูยักษ์สามตัวเลื้อยล้อมรอบๆมุ้งกลด ของพระสมชายเอาไว้พร้อมทั้งส่งเสียงขู่ฟังแล้วดูน่ากลัว พวกมันมีขนาดลำตัวเท่าต้นตาลในตาแดงกล่ำมีหงอนบนหัว พร้อมเขี้ยวที่แหลมคมเมื่อเห็นดังนั้นพระสมชายจึงได้พูดออกไปว่า พวกโยมมาทำอะไรพวกโยมเป็นใครและต้องการอะไรไม่มีเสียงตอบรับ ใดๆทั้งนั้นจู่ๆเจ้างูยักษ์ทั้งสามตัวก็ได้พ่นพิษออกจากปาก เข้าใส่พระสมชายแบบไม่ทันตั้งตัวหมายที่จะเอาชีวิต เห็นดังนั้นพระสมชายจึงรีบเข้าสมาธิอย่างรวดเร็วปรากฏว่า พิษของงูยักษ์สามตัวนั้นไม่สามารถทำอะไรพระสมชาย ได้เลยพร้อมมีลำแสงสีทองกางกั้นเอาไว้เหมือนมุ้งบางๆและสะท้อนกลับไปยังงูทั้งสามตัวเจ้างูทั้งสามตัวนั้นก็ไม่ยอมแพ้ และลดละความพยายามที่จะจู่โจมและทำร้ายชีวิตของพระสมชาย ให้ได้พระสมชายจึงทำการแผ่เมตตาไปให้แต่ดูเหมือนนะว่าจะไม่ใช่ สิ่งที่งูยักษ์ทั้งสามตัวนั้นต้องการพระสมชายจึงพูดขึ้นว่า เอาละในเมื่อพวกโยมไม่ยอมรับความเมตตาอาตมาก็จำเป็น จะต้องใช้ไม้แข็งเมื่อพูดจบพระสมชายจึงได้หยิบเอาเชือก ที่เอาไว้ตากผ้าและสำหรับใช้ผูกกลดทำการม้วนเป็นบ่วงนาคบาศ แล้วเป่าคาถาสำทับลงไปพร้อมกับโยนออกไปยังด้านของงูทั้ง สามตัวทันใดนั้นบ่วงนาคบาศนั้นก็ได้ขยายใหญ่ขึ้นและรัด เอางูทั้งสามตัวไว้ด้วยกันพวกมันร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด พร้อมกับกลายเป็นร่างชายหนุ่มสามคนพร้อมกับพูดขึ้นว่า พวกกระผมยอมแล้วขอรับพระคุณเจ้าโปรดเมตตาปล่อยพวกกระผมไปเถิด พวกผมผิดไปแล้วเอาละเอาละพระสมชายพูดขึ้นเราไม่ได้ต้องการชีวิตพวกโยมหรอก เราแค่จำเป็นต้องสั่งสอนพวกโยมเท่านั้นพร้อมกับใช้คาถา เรียกคืนบ่วงนาคบาศนั้นกลับมาชายหนุ่มทั้งสามเห็นดังนั้นจึงรีบก้มลงคุกเข่าพร้อมกราบขอขมาในการกระทำของตนพร้อมทั้งเล่าว่าพวกตนเป็นนาคอาศัยอยู่ในลำธารทราบข่าวว่ามีพระคุณเจ้ามาพักอยู่ที่นี่จึงเกิดความหึงหวงเพราะตนได้ชอบพอลูกสาวของพญานาคที่อยู่ในถ้ำนั้นเมื่อนาคหนุ่มพูดจบพระสมชายจึงได้พูดว่าเราสละแล้วบ้านเรือนลูกเมียดังนั้นนั่นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการพอพูดจบจึงให้นาคหนุ่มทั้งสามรับศีลห้าเอาไปรักษาพร้อมกับกล่าวว่าจงอย่าทำแบบนี้อีกเพราะมันจะเป็นบาปกรรมติดตัวไปหลายภพชาติ